จะสมมติสมการตั้งสมการขึ้นมานะคะ เป็นสมการที่หนึ่งสมการที่สองแล้วก็สมการที่สามค่ะ ก็ตอนแรกก็ดูจาก สมการที่หนึ่งกับสอง ขอดูตรง ตัว z นะคะ ก็คือจะทำให้มันเท่ากันนะคะ ก็เอาสมการที่หนึ่งคูณกับสองนะคะ ได้เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบ หก วาย บวก สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สิบหก ค่ะ ก็สมมุติเป็นสมการที่สี่เลยค่ะ ก็แล้วเราก็เอามาดูนะคะ กับสมการที่สองก็ค่าค่า z เท่ากัน แล้วก็หักล้างกันได้ค่ะ ก็เอามาลบกันได้เลยค่ะ สมการที่สี่ลบสมการที่สองค่ะ ได้เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ ลบ สิบ วาย เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ก็สมมุติเป็นสมการที่ห้าได้เลยค่ะ แล้วก็มันจะมีสอง สอง z กับ สอง z ตรงนี้เหมือนกันอีกค่ะ ก็สามารถเอามาหักล้างกันได้ค่ะ เท่ากับสมการที่สองลบสมการที่สามนะคะ ก็เป็น ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับลบสิบสามนะคะ ก็สมมุติเป็นสมการที่หกค่ะ แล้วก็จากสมการที่หกนะคะแล้วมาดูสมการที่ห้าค่ะ ก็ ค่า y น่าจะทำให้ค่ามันเท่ากันได้มากที่สุดนะคะ ก็เอาสมการที่หกมาคูณกับสองค่ะ แล้วก็เป็นสมการที่เจ็ดนะคะ จากนั้นก็ เอาสมการที่ห้ากับสมการที่เจ็ดมาลบกันมา มาหักล้างกันค่ะ ก็คือต้อง บวก ห้าบวกเจ็ดเพราะว่าจากตรงนี้ถ้าเป็นลบมันหักล้างกันไม่ได้ค่ะ ก็เป็น สลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ หก ลบ ลบหกค่ะ x เท่ากับสองนะคะ ค่ะ ก็ได้ค่า x แล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปถอยไป
หลังจากที่ได้หลังจากที่ได้ค่า x นะคะเราก็จะเอาค่า x มาแทนในสมการที่ห้าเพราะว่าเป็นสมการที่ <laughs> เป็นสมการที่ง่ายที่สุดที่จะหานะคะก็ ค่า x เท่ากับสองแล้วก็เอามาแทนนะคะ
ย้ายข้าง
แล้วก็เราก็
ย้ายข้างจาก
ย้ายค่ะเราย้ายข้างห้าคูณสองก็ได้สิบแล้วก็ย้ายข้างมาลบกันนะคะก็ค่า y ก็จะเท่ากับ หนึ่งนะคะ
ก็ลบ
ย้ายย้ายข้างลบสิบมาเออเดี๋ยวกัน
เท่ากับลบหนึ่ง เท่ากับสิบ
ลบสิบแล้วก็บวก
เฮ้ย ยิบอย่าเพิ่งไม่ได้บวกสิบยิบลบลบสิบ
ลบ
ส่วน
ส่วนเออใช่มันหาร ก็เท่ากับ
ติดลบด้วยติดลบ
y เท่ากับ
ติดลบด้วยติดลบตรงนี้ด้วย ลบหนึ่ง
เท่ากับลบหนึ่งค่ะ พอได้ค่า y แล้วเราก็เอามาแทนค่าในสมการที่หนึ่งนะคะ
แทนนะ
เมื่อแทนทั้งค่า y ทั้งค่า x ไปแล้วก็คิดออกมาได้ เป็นสี่บวกสามแล้วก็บวก z เท่ากับแปด สี่บวกสามได้เจ็ดเป็นบวกก็ย้ายมาลบนะคะค่า z ก็เท่ากับหนึ่งค่ะ
ก็คู่อันดับได้ก็คือ x y z เท่ากับ สองลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งค่ะค่ะขอจบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ